Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้
ปลาบปลื้มยินดีนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจนะครับที่เราได้เป็นนิสิตของเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้ สั่งสอนนะครับจนทำให้ผมประสบผลสำเร็จในการเรียนนะครับแล้วก็นำวิชาการที่ได้ร่ำเรียนนะครับมาทำประโยชน์ให้กับสังคมและก็วงการกีฬาของประเทศไทยครับผมก็คิดว่าเป็นตัวอย่างนะครับในการที่เป็นประเพณีของสมาคมนิสิตเก่าของเกษตรศาสตร์นะครับที่เราได้มอบรางวัลนะครับนิสิตเก่าดีเด่นมาเป็นเวลาต่อเนื่องหลายปีนะครับซึ่งก็เป็นการที่เราได้เชิดชูนะครับเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้เห็นนะครับว่าเมื่อเราตั้งใจนะครับในการทำงานไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาชีพใดๆก็ตามนะครับเราก็สามารถที่จะเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีส่วนนะครับในความเจริญก้าวหน้าของประเทศนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆแม้ว่าเราจะดูเหมือนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็อย่างน้อยๆก็จะมีคนที่มองเราอยู่นะครับเป็นแบบอย่างแล้วก็คนที่จะทำตามเรานะครับก็อยากให้น้องๆมีกำลังใจแล้วก็ได้ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ กลับมาทำงานนะครับรับใช้มหาวิทยาลัยและก็รับใช้ประเทศชาตินะครับ
Hotline Thailand.